คนที่เป็นโรคไตต้องฟังคลิปนี้ครับ โรคไตคือภาวะที่ไตทำงานผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นไตวาย ไตเสื่อม ไตทำงานลดลง และเมื่อเข้าสู่โรคไตระยะสุดท้ายก็จำเป็นต้องได้รับการฟอกไต ล้างไต หรือปลูกถ่ายไตในที่สุด และหากใครมีอาการเหล่านี้คลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหาร คันตามเนื้อตัว เป็นตะคริวบ่อย อ่อนแรง บวมตามตัว ปวดหลัง ปวดเอว ปัสสาวะบ่อย เป็นฟอง นั่นคืออาการที่แสดงว่าคุณกำลังเป็นโรคไตระยะท้ายๆแล้วครับ และในปัจจุบันได้มีการวิจัยจากแพทย์ตะวันตกแผนปัจจุบัน ว่ามีเห็ดจากประเทศญี่ปุ่น ที่สามารถช่วยบำรุงและฟื้นฟูโรคไตได้เป็นอย่างดี ซึ่งเห็ดยาทั้ง 5 ชนิดนั้นได้แก่ เห็ดโซจูคาโตะ เห็ดเรชิ เห็ดชิตาเกะ เห็ดไมตาเกะ เห็ดยามาบูชิตาเกะ Renari ผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากเห็ดยาทางการแพทย์ 5 ชนิด จากประเทศญี่ปุ่น ที่ถูกคิดค้นมาโดยแพทย์ผู้ชำนาญการด้านโรคไต พิสูจน์จากผลวิจัยและทดลองแล้วว่าสามารถช่วยฟื้นฟูและป้องกันอาการของคนที่เป็นโรคไตระยะ 1-5 รวมถึงผู้ที่ต้องฟอกไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล และเกาต์ได้เป็นอย่างดี เมื่อทาน Renari เป็นประจำทุกวัน วันละ 2 แคปซูลก่อนนอน จะเห็นได้ว่าอาการปัสสาวะจะลดน้อยลง สดชื่นขึ้น ไม่อ่อนเพลีย ไม่เหนื่อยง่ายเหมือนแต่ก่อน อาการคันตามผิวหนังจะทุเลาลง Renari คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่คัดสรรวัตถุดิบที่ได้รับการวิจัยจากธรรมชาติ เพื่อเข้าไปช่วยดูแลระบบการทำงานของร่างกายของคุณ ให้ทำงานได้ดีมากขึ้น ลองนึกภาพตามนะครับ จะดีแค่ไหนหากคุณกลับมามีสุขภาพแข็งแรง ระบบเลือดดี สุขภาพไตทำงานได้อย่างเป็นปกติเหมือนเดิม ดูแลสุขภาพไตไว้ใจ Renari